กินหมดเหรอป้าจุ๋มหนูขอแบ่งสักกล่องนึงได้ไหมหนูหิวมากเลย
ไม่ให้ อยากกินก็ไปซื้อเองสิ ขอเป็นขอทานเลย ป้าให้ขอทานไปแล้ว ป้าทนเห็นเขาลำบากไม่ได้
ถือว่านี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่หนูส่งต่อให้ป้านะคะ
ไป จะไปไหนก็ไป ฉันจะกินข้าว
CVM Film.
เหนื่อยไหมลูกหมู ตื่นตั้งแต่เช้ามืดแล้วยังต้องมาขายข้าวแกงต่ออีก
ไม่เหนื่อยเลยปีเตอร์ เพื่ออนาคตของเราเขาทนได้
อดทนอีกนิดนะ เราใกล้จะดาวบ้านได้แล้ว บ้านหลังเล็กๆของเรา
หืมกับข้าวหอมหอมได้กลิ่นตั้งแต่อยู่ตรงประตูเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวนะคะ อร่อยด้วย
อร่อยจริงค่ะ พวกฉันสองคนกินไม่มีเบื่อเลย
ได้ยินแบบนี้ก็ดีใจค่ะ แล้ววันนี้จะกินอะไรดีคะ
อืมงั้นวันนี้ฉันเอาผัดผักแล้วกันจ้ะ
ฉันเอาแกงเขียวหวานไข่ดาวจ้ะ
ได้จ้ะ สองอย่างนะ
นี่ครับ60 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวฉันให้เงินแกนะ ได้ เอาอะไรดีจ้ะป้า
ป้าเอาอันนี้กล่องหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ เอาเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
30จ้ะ 30 บาท
แหม ขายถูกจังเลยนะ ให้ก็ตั้งเยอะ แบบนี้จะได้กำไรเหรอลูก
ได้อยู่ค่ะป้า ถึงมันจะไม่มาก แต่ก็พอประทังชีวิตพวกหนูได้
ใช่ครับป้า แค่เห็นคนในโรงงานกินแล้วมีความสุข พวกเราก็ดีใจแล้วครับ ดีครับ
โหย พ่อพระแม่พระลงมาโปรดจริงๆ ขอให้เจริญเจริญนะลูก
ขอบคุณจ้ะป้า
ขอบคุณครับ
ป้าไปแล้วนะ
ทานให้อร่อยนะคะ
เราที่โชคดีนะลูกหมู เจอแต่ลูกค้าน่ารักน่ารัก
แกถือยังไงของแกเนี่ยข้าวหกหมดเลย
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่
ทีหลังก็ระวังระวังหน่อยสิ
อ้าว มาซื้อเพิ่มเหรอจ๊ะ
พอดีเมื่อกี้ฉันเผลอทำร่วงนะจ๊ะข้าวหกหมดเลย
อ้าว ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันเอาให้ใหม่ ไม่คิดเงิน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ของซื้อของขาย
ใช่ค่ะ พวกเราเกรงใจ
รับไปเลยครับ พวกคุณไม่ได้ตั้งใจทำข้าวหกซะหน่อย แล้วอีกอย่างพวกเราก็เต็มใจให้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว ป้ามาซื้อข้าวเพิ่มเหรอครับ
เฮ้อ ไม่ใช่หรอกลูก
ป้ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ก็ข้าวที่ป้าซื้อไปเมื่อกี้นะสิลูก ป้าให้ขอทานไปแล้ว ป้าทนเห็นเขาลำบากไม่ได้ ชีวิตคนเรานี่มันจริงๆเลยเนาะ เลือกเกิดไม่ได้ ป้าเองก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย แต่ก็อดสงสารเขาไม่ได้จริงๆ เราอดแค่มื้อนี้มื้อเดียว แต่เขาคงจะอดมาแล้วหลายมื้อเลย
ป้านี่จิตใจดีจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หนูให้ป้านะคะ ป้าอุตส่าห์เสียสละข้าวกล่องของตัวเอง ถือว่านี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่หนูส่งต่อให้ป้านะคะ
โหลูก ช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆ ขอบใจมากนะจ๊ะ ป้าไปก่อนนะ
จ้ะป้า ป้าเขาจิตใจดีจังเนาะ ดีใจแทนขอทานคนนั้นจัง
ลูกหมู เราช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ก็ต้องดูตามกำลังเราด้วยนะ
อืม
โห กินข้าวสองกล่องเลยเหรอป้าจุ๋ม
อืม แล้วทำไม
กินหมดเหรอป้าจุ๋ม ถ้ากินไม่หมดหนูขอแบ่งสักกล่องนึงได้ไหม หนูหิวมากเลย
ไม่ให้ อยากกินก็ไปซื้อเองสิ ขอเป็นขอทานเลย
ต้นข้าวเขาก็แซวเล่นเองนะป้าจุ๋ม ไม่ให้ก็บอกดีๆก็ได้
มาส่งมาแซวอะไรกัน ไป จะไปไหนก็ไป ฉันจะกินข้าว
งั้นเราไปซื้อข้าวกันดีกว่าต้นข้าว
แหมป้าจุ๋มนี่ขี้งกจริงๆเลยเนาะ เดี๋ยววันหลังฉันมีอะไรจะไม่แบ่งให้กินแล้ว
กับข้าวน่าจะอร่อยแหละ แกเลยอยากกินเยอะๆ เห็นซื้อไปตั้ง2กล่อง
เยอะแบบนั้นคงจะกินหมดหรอก
เออป้าแกซื้อข้าวไปกล่องเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่นะคะ เห็นแกซื้อไป2กล่อง นั่งกินไม่แบ่งใครอยู่ที่โรงงานนู่นนะคะ
ไม่ได้ซื้อ2กล่องนะคะ กล่องหนึ่งแกบอกว่าแกเอาไปให้คนขอทาน ส่วนอีกกล่อง ฉันเป็นคนให้เองค่ะ
นี่พวกเธอเอาข้าวอะไรมาให้ฉันกินรสชาติไม่ได้เรื่องคิดว่าขายถูกแล้วจะทำยังไงก็ได้เหรอ
หนูก็ทำปกตินะคะป้า ป้ายังบอกอยู่เลยว่ารสมือหนูอร่อย
ก็วันนี้มันไม่อร่อยกินมันบูดบูดยังไงก็ไม่รู้ถ้าฉันกินเข้าไปแล้วท้องเสียพวกเธอจะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบอะไรครับป้า คนอื่นที่เขากินเขายังไม่มีปัญหาเลย แถมป้าก็ยังได้ไปฟรีๆอีก พวกเรายังต้องรับผิดชอบอะไรอีกเหรอครับ
น้อย พวกเธอเห็นว่าให้ฉันฟรีๆเลยจะทำยังไงก็ได้งี้สิ โธ่เอ้ยเราก็คิดว่าใจดีจริงๆที่ไหนได้ก็เอาของไม่มีคุณภาพมาให้ จอมปลอม
เอาป้า มาด่ากันแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะด่าไม่ได้ ก็พวกแกเป็นคนไม่ดีนี่ช่วยก็ช่วยไม่สุด ฉันอุตส่าห์เป็นสะพานบุญให้แท้ๆดูทำสิแทนที่จะให้ฉันกินของดีๆแพงๆแย่แย่มากร้านนี้ฉันจะไม่กินอีกต่อไปแล้ว
ป้าครับพวกเราช่วยเหลือมาตลอด พอไม่ถูกใจครั้งหนึ่งพวกเราเลยกลายเป็นคนเลวเลยเหรอครับ
ใช่เลว ฉันจะไปประจานทั่วโรงงานเลยว่าไม่ต้องมาอุดหนุนร้านพวกแก
ใครกันแน่คะที่จะโดนประจาน
พูดเรื่องอะไรของแก
ก็เรื่องนี้ไงคะ
แค่สร้างเรื่องนิดๆหน่อยๆก็ได้กินฟรีแล้ว พวกจิตใจดีนี่มันโง่จริงๆ
เป็นอย่างที่แม่ค้าเขาพูดจริงๆด้วย
ไหนป้าพูดใหม่สิว่าป้าจะประจานใคร
นี่พวกแกอัดคลิปฉันไว้ด้วยเหรอ
คนอย่างป้าต้องมีหลักฐานแบบนี้แหละค่ะ ไม่งั้นก็คงไม่ยอมรับ
ป้าทำแบบนี้ได้ยังไงคะ ใช้ความใจดีของพวกเขามาเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง
เห็นไหมลูกหมู เพราะความใจดีของเราทำให้เขาเอาเปรียบเราได้
พวกคุณไม่ได้ผิดหรอกนะคะ เพียงแต่คนบางคนเขาใช้โอกาสตรงนี้มาเอาเปรียบพวกคุณก็เท่านั้นเอง พวกคุณทำดีต่อไปนะคะ
ค่ะ พวกฉันจะทำดีต่อไป แล้วก็จะระวังให้มากขึ้นค่ะ
เอาไงป้าจุ๋มจะให้ฉันเอาคลิปลงโซเชียลเลยไหมล่ะ ป้าจะได้รับผลกรรมเร็วๆ
อย่านะ อย่าไปลงที่ไหน ป้าขอโทษ ป้าขอโทษนะหนู ป้าผิดไปแล้ว ป้าขอโอกาสแก้ตัวใหม่นะ อย่าเอาเรื่องป้าเลย
หนูไม่เอาเรื่องป้าก็ได้ค่ะ แต่หนูจะไม่ขอขายข้าวให้คนอย่างป้าอีก
ฟังนะครับป้า ยิ่งเราเจอคนที่ใจดีกับเรา เรายิ่งต้องดีต่อ สังคมมันจะได้น่าอยู่
จ้าป้าเข้าใจแล้วจ้า อยู่ดีไม่ว่าดี ได้กินข้าวถูกๆก็ดีอยู่แล้ว มีหน้าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจ